ภะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เฉพาะหน้าว่าตามพระอาจารย์นะ บัดนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย จะขอโอกาส กราบลาพ่อแม่ และญาติพี่น้อง ท่านทั้งหลาย เพื่อเข้าพิธีบรรพชา เป็นสามเณรณ พัทธสีมา วัดป่าโคกดินแดง ในวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง ตลอดระยะเวลา ที่ถือกำเนิด ในวัฏสงสาร หากข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ประพฤติปฏิบัติ ผิดพลาดล่วงเกิน ต่อท่านทั้งหลาย ด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจ ทั้งต่อหน้าก็ดี ทั้งลับหลังก็ดี ทั้งเจตนาก็ดี ไม่มีเจตนาก็ดี ที่ระลึกได้ก็ดี ที่ระลึกไม่ได้ก็ดี นับตั้งแต่ร้อยชาติ พันชาติ หมื่นชาติ แสนชาติก็ดี และทั้งปัจจุบันชาติก็ดี ขอท่านทั้งหลาย ได้โปรดอโหสิกรรม งดความผิดทั้งหลายเหล่านั้น ให้แก่ข้าพเจ้า ผู้จะเข้าพิธีบรรพชาณอุโบสถแห่งนี้ เพื่อความบริสุทธิ์ เพื่อความบริบูรณ์ เพื่อความอยู่เย็นเป็นสุข ในพรหมจรรย์ และเพื่อประโยชน์ แก่การกระทำให้แจ้ง ซึ่งพระนิพพาน ของข้าพเจ้า ในปัจจุบันชาตินี้เทอญ อ่าแล้วยก ใครมี ดอกไม้ก็ยกดอกไม้ให้ผู้ปกครอง พวงมาลัยให้ผู้ปกครองลูก อ่าแล้วกราบลงหนึ่งครั้งกราบลง กราบลงกราบลงรอไว้ก่อนกราบลงค้างไว้กราบลงค้างไว้อ่ะกล้องกล้องบันทึกกราบลงค้างไว้
กราบที่ตักเลย
กราบที่ตักเลยกราบที่ตักเลยอ่ะผู้ปกครองอโหสิกรรมพร้อมกันหนึ่งสองสามอโหสิกรรม
ไปลูก พ่อแม่ก็ให้
อ่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่คุยกับพ่อแม่นะครับ
ว่ามันรักไห้แล้ว <laughs>
ช่วงที่ล่ำลากันกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์พ่อแม่ก็ให้โอวาทนะ
เป็นเด็กดี <laughs> ตั้งใจเฮ็ดเฮ็ดความดีอ่า ไห้แล้ว <laughs> ไห้แล้ว
เอาตอนนี้ให้ให้ลูกนาคก้มลงก่อนลูกก้มมือตักก่อน
ก้ม
ก้มตักที่บิดามารดาก่อนลูกก้มลงหมอบลง
ก้มตัก ก้มตักกันเนี้ยไปในไทยบ่อยากให้เห็นกัน
ก้มลง พ่อแม่ก็ให้โอวาทลูกหลาน ก้มลงพ่อแม่ก็ลูบหัวให้โอวาทลูกหลาน ให้ศีลให้พรให้กำลังใจ เพราะเวลาที่จะอยู่ในการบวชต้องใช้กำลังสูง กำลังศรัทธา กำลังความภาคเพียร เพื่อจะให้อยู่ในพรหมจรรย์นี้ได้ ต้องได้กำลังใจจากบิดามารดาผู้ปกครองปู่ย่าตายาย นะก้มลงลูกก้มลงก้มตายลูกเข้ามากักเลยเข้าใกล้ๆเลยอย่าเพิ่งเงยกันนะ เออ จับเด้อบัดนี้ว่าได้จับเป็นเดือนได้ประเด็นนะว่าได้จับลูกเป็นเดือนนะบัดนี้ว่าได้กอดว่าได้ลูกแล้วต่อไป เพิ่นโกนผมเป็นเจ้านาคแล้วคือที่แปดแล้วก็จะว่าได้ใกล้เพิ่น
อ้าวพ่อหน้าทุกคน ผู้ปกครองกอดกันหน่อยกอดกันหน่อยให้ให้ให้โอวาทลูกกอดกอดกันกอดกันกอดกันกอดร่ำลากันหน่อยแล้วร่ำลากันจะเข้าสู่ห้องกาสาวะแล้ว
กอดลา
กอดกันกอดกันกอดกันโอ้ นั่นแหละร่ำลาด้วย หลังจากนั้นก็จะขอความร่วมมือ ผู้ปกครองเอาเก้าอี้ไปไว้ตรงที่เราจะได้ไปตัดผมนะครับ ขอช่วยกันยกเก้าอี้ไปเลยนะครับ ตามร่ม
ไห้แล้ว <laughs>
ไม้นะ หลังจากนั้นเราก็จะเข้ามาเมื่อโกนผมเสร็จแล้วก็มาทำพิธีขอขมา สามีจิกรรมครูบาอาจารย์ฝากตัวเป็นศิษย์ นะครับแล้วก็จะถือศีลแปดขอศีลต่อ
เบิ่งน่ะอายบ่ไห้เลย <laughs> ตามองกล้อง
นะครับรับศีลแปดด้วยกันนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวช่วยกันเอาเก้าอี้ไป